สวัสดีค่ะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนอยากรู้อะไรก็พิมพ์ search ถามใน Google ใช่ไหมคะ แต่เคยเป็นหรือเปล่า ทำไมผลการค้นหามันถึงไม่ตรงใจเรา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูนัตตี้ค่ะ มี trick ง่ายๆที่จะให้เราค้นหาสิ่งที่เราต้องการบน Google ได้ง่ายขึ้น ตรงใจมากขึ้น ส่วนจะทำยังไงนั้นเรามาดู trick กันเลยค่ะ มาเริ่มต้นด้วยวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีแรกเป็นวิธีการค้นหาด้วยเครื่องหมายคำพูด ใช้สำหรับการหา keyword ที่มีลักษณะเป็นกลุ่มคำ วลี หรือประโยค ที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคนั้น โดยไม่มีการแยกคำกันค่ะ เช่น ถ้าน้องๆต้องการค้นหาเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นรุ่นใหม่ๆในปีนี้ ที่ชื่อว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า สองพันยี่สิบสอง ให้พิมพ์เครื่องหมายเปิดคำพูด สกูตเตอร์ไฟฟ้า สองพันยี่สิบสอง เพียงแค่นี้ Google ก็จะทำการค้นหาประโยคเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้า สองพันยี่สิบสอง ทั้งประโยค โดยไม่แยกคำค้นหาค่ะ อีก trick หนึ่งคือการตัดคำที่เราไม่ได้ต้องการค้นหาออกไปเลยค่ะ วิธีง่ายๆ คือใช้เครื่องหมายขีดหรือเครื่องหมายลบนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการค้นหาเกี่ยวกับรถยนต์ แต่ไม่ได้อยากได้คำว่ามือสอง หรือคำว่ารถยนต์มือสองเข้ามานะคะ ก็ให้พิมพ์คำค้นหาหรือพิมพ์ keyword ว่ารถยนต์ขีดมือสอง เพียงเท่านี้ค่ะ Google ก็จะทำการตัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์มือสองให้เราเลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจกับเรามากขึ้นด้วยค่ะ หรือถ้าหากต้องการจะค้นหารูปภาพที่มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น มาดูเทคนิคนี้กันเลยค่ะ กับการหาภาพแบบต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะแค่ภาพถ่ายเท่านั้น เผื่อน้องๆคนไหนอยากได้รูปภาพแบบกิฟที่สามารถขยับดุกดิกไปมาได้ หรือว่าภาพวาดก็สามารถค้นหาได้จาก Google เช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่เราเข้าไปที่ค้นรูป และค้นหารูปภาพที่เราต้องการ เช่น สัตว์เลี้ยง จากนั้นไปที่คำว่าเครื่องมือค่ะ ก็จะมีขนาด สี และประเภทของรูปภาพให้เราเลือกค่ะ หากคลิกไปที่ประเภท ก็จะมีประเภทของรูปภาพให้เราเลือกได้ เช่น clip art ภาพวาดลายเส้น หรือ GIF clip art ก็จะเป็นรูปภาพ เป็นรูปภาพที่มีสีสัน สามารถเอาไปใช้งานได้เลย หรือถ้าเป็นภาพวาดลายเส้น ก็จะมีเฉพาะที่เป็นลายเส้นของรูปร่างสัตว์เลี้ยงเท่านั้น หรือสุดท้ายถ้าเราเลือกเป็นไฟล์ GIF ค่ะ ก็จะได้เป็นไฟล์รูปภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหว สามารถดุกดิกได้เลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีการนะคะ ก็คือการใส่คำที่เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราพิมพ์ keyword แค่รถยนต์ Google ก็จะเอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถยนต์มาแสดงให้เราทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติของรถยนต์ ความหมายของรถยนต์ หรือประเภทของรถยนต์ก็ตาม แต่ถ้าเราค้นหาเจาะจงไปเลยว่ารถยนต์ไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีแต่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราสนใจแบบนี้เป็นต้นค่ะ รวมถึงยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยในการค้นหาของ Google ได้ค่ะ เช่น เครื่องหมายบวก เพื่อช่วยค้นหาคำหลายคำ เช่น ค้นหาคำว่าขนม บวกญี่ปุ่น บวกราคาถูก เราก็จะได้ขนมญี่ปุ่นราคาถูกนั่นเอง หรือถ้าเป็นเครื่องหมายสกุลเงินค่ะ ก็สำหรับค้นหาราคาของสิ่งของต่างๆ สุดท้ายค่ะ เป็นเครื่องหมาย แฮชแท็ก เพื่อค้นหาหัวข้อเทรนด์ที่ใช้ แฮชแท็ก นี้ค่ะ